วุ้นเส้นก็จะมา ปั่น x sterm บนสนาม x sterm ขึ้นเนินแล้วครับขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว ขึ้นเนินแล้วโอ้โหเก่งมากครับเก่งมาก โอ้ไม่ยอมหยุดไม่ยอมหยุด โอ้ประคองตัวตอนนี้ก็ประคองตัวได้ดีอยู่ ล้มล้มล้ม <laughs> อ่าค่อยๆมาลูกค่อยๆมา ค่อยๆมาค่อยๆมา จูงมาเลยจูงมาเลย เออ ค่อยๆจูงมาค่อยๆจูงมา <laughs>